อันนี้แน่นอนของแท้ เย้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  คึกคัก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 ยังไม่ทันกินเลยอ่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ รายการลัดเลาะครับผมวันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
ครับ เราจะไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
แต่น่าจะมีความบันเทิงนะ
อืมบันเทิงแน่ๆครับผม
อืม วันนี้บันเทิงแล้วก็อาจจะมีแต่เสียงหัวเราะนะคะ
<laughs>
ก็คงจะคิกคักคิกคักคิกคักกันตลอดเวลา
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่บางคล้าจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเป็นเป็นจุดแวะของเรา
จุดแวะ ครับ ก็ไปปราจีนก็ประมาณจากกรุงเทพก็ประมาณสองชั่วโมงแล้วก็แวะพักเหนื่อยก่อนที่แรกที่เราแวะก็จะเป็นที่นี่นะครับปากวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับนี่ป้ายอยู่นี้
โอเค
นะครับ
จะย้อนแสงประมาณนี้
อืม ไม่ย้อนไม่ย้อน
ซึ่งบริเวณโดยรอบก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยงามนะคะก็จะเป็นวิวแบบ มีแม่น้ำ ร่มเย็นดี
อืม แถวนี้เย็นนะขนาดอยู่กลางแดดยังเย็นเลย
อากาศไม่ร้อนมากด้วย
รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกว่าวัดปากน้ำโจ้โล้
ไม่รู้สิ
ก็ นะประวัตินะครับที่ไปอ่านมาคือจะมีอยู่สองสองประวัติ
เรามาเลย
ประวัติแรก ประวัติแรกก็คือ ตอนที่พระเจ้าตากสินท่าน เดินทางออกเพื่อไปตีเมืองจันทน์น่ะ ท่านก็ได้ทำการ อ่าล่องเรือมาที่นี่นะครับแล้วก็มันมีทหารพม่าเนี่ยอยู่ตรงตรงจุดเนี้ย แล้วท่านก็เลยแบบ แกล้งโล้เรือมาคนเดียว มาให้ทหารพม่าตายใจว่าไม่มีใครมาด้วยนะครับ แล้วก็คราวนี้ ก็เลย มาให้ทหารของท่านเนี่ยมาดักโจมตี ล้อมพม่าจนชนะข้าศึกแล้วก็เลยสร้างเป็นวัดไว้ที่นี่ จริงๆแล้วก็คือตอนเดิมทีเรียกว่าเจ้าโล แล้วก็หลังๆก็เพี้ยนมาเป็นโจ้โจ้โล
ได้ อืม
เราส่วนอีกประวัติหนึ่งอ่ะแถวเนี้ยมีชุมชนคนจีนอยู่เยอะ แล้วแล้วก็มีปลากระพงเนี่ยอยู่ ในแม่น้ำตรงนี้มาก คนคนจีนเรียกปลากระพงว่าโจ้โล
อื
อันนี้ก็เป็นประวัติสองอันที่ที่ผมไปอ่านเจอมา
ม ก็คือเหมือนเป็นลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ของ
ใช่
อาหารสมัยก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นก็ถือว่าเป็นเป็นคุ้งน้ำที่สวยนะคะเป็นคุ้งน้ำแบบ
นี่ให้ดูนะ
โค้งโค้งอะค่ะโค้งโค้งสวยดี ตรงกลางมีเกาะมีเกาะกลางที่มี
น่าอยู่ใช่ มีเกาะกลางเป็นเจดีย์ด้วย
อ่าสวย
โอเคเราไปดูกันต่อครับบาย
ครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไร
เป็นเทคนิคการขายหวย
ขายที่ดี
เออ
แบบใหม่
มาก
ครับ
เออเข้าท่าดีนะ
ไม่เคยไม่เคย
ที่ที่เดียวในประเทศไทย
ที่เดียวเลยใช่ เขาไม่เคยเห็นเหมือนกันตอนแรกว่า
เออ
เออ
งวดนี้จะไม่ซื้อแล้วนะ
เออใครที่
เออ
จะไม่ลุ้นดวงแล้ว
ไม่มีเลขในใจได้เลยครับ
อ๋อโอเค
ศูนย์ศูนย์มันจะไว้ให้เห็นอยู่นี่แหละ
อืม
ค่ะ
ในนี้มันจะไม่มีฟ้ามศูนย์ศูนย์
อ๋
อืม
มันจะหงายให้เห็น
อโอเค
นี่อันนี้สิบสองล้านสองใบชุด
ค่ะ
อันนี้ใบเดียว
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะรวย
ไป เราจะ
อ่า
โอเคมาถึงแล้วครับจุดหมายของเราวันนี้ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอำไพภูเบศรครับ
อำไพ อำไพ ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เป็นสปาค่ะ โซนที่เป็นสปาแล้วก็จะมี ร้านกาแฟ แล้วก็เมนูมากินกัน
มาชิมกัน
มาชิมกัน
กันนี่ขอไก่ปัญหากาศยอหญิงนะ
<laughs> ก็คือกัญชานั่นแหละ
กัญชานั่นแหละ เราจะมาลองดูครับว่า กัญชาจะออกฤทธิ์ยังไงกับพวกเราบ้างนะครับ
โอเคซึ่งซึ่งเมนูที่เขาทำอะค่ะก็คือเขาก็จะมีมี ความแรงของกัญชาให้เราเห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับสุขภาพแล้วการรับสารของแต่ละคนนะคะมันส่งส่งผลในระบบประสาทไม่เหมือนกัน
แต่ละคนด้วยใช่ ครับก็
ของแต่ละคน
เราก็ยังไม่เคยลองว่ามันมันเป็นยังไง
ใช่ ถือว่าได้ลองแบบแบบถูกกฎหมาย
วันนี้ แต่เดี๋ยวเราสั่งอันนี้ไปก่อนน้ำเครื่องดื่มชื่ออะไรนะ ซูซ่าล่าเริง
ซูซ่าล่าเริง
แต่อันนี้เนี่ยมันใน ป้ายเขาบอกมันไม่มีไม่มีสาร ที เอช ซี เอ ก็คือไม่มีสารเมาอันนี้ผมผมน่าจะกินได้ผมเป็นคนขับรถ
ใช่ ไม่มีสารเมา โอเค
ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณ
หัวเราะล้วน
เขารับหน้าที่ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนเดี๋ยวมีสั่ง
เพราะว่า จะล้วนหนักกว่าเดิม
อย่างอื่นเดี๋ยวสั่งกลับบ้านไปกิน
ลองดูเรามีเมนูอะไรที่เราสั่งนะขนมปัง
ขนมปังคึกคิกคักต้มเล้งซดซดเพลินอะไรทักอย่างเออ
คิกเล้ง อ่าประมาณนั้นนะคะโอ้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่เราสั่งก็คือมันจะเป็นตัวที่แบบเป็นใบกัญชาทอดกรอบแล้วก็เหมือนมีน้ำราดเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตอนนี้คือเรานั่งรอคิวอยู่เนื่องจากว่าคิวเยอะมาก
ครับ อ่า ใช่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง
ครับ
เย้ ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วครับเมนูสู้ซ่าล่าเริง ผมทานได้เพราะไม่มีสาร ที เอช ซี เอ ไม่เมา
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ก็สีสวยนะสีสันบันเทิง
ลองชิมที่เป็นไง
ต้องดึงหน่อยป่ะเพราะว่ามี layer นะ
อืม
แรมเดี๋ยวไปดูแรม
ก็
แล้วก็เร็วหัวเราะอ่ะ
อ่าเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
เป็นไงฮะ ซูซ่าไหม
อืม
ร่าเริงไหม
อารมณ์น้ำ โซดาโซดา
น้ำพัน น้ำพัน
อืม
ผมโซดา
โซดาโซดา อร่อยดี อร่อยดี
อ่ะมาลองชิมกันซูซ่าร่าเริงเดี๋ยวไปรอดูอาหารมื้อใหญ่
อืม โอเค
อ่าต่อ
เรานะคะ
อ่าครับอาหารเรามาเลย
เราสั่งเราสั่งไปสองอย่างลองชิมดูก็คือมีขนมปัง
คิกคัก
คึกคัก
แล้วก็อันนี้
แล้วก็มีอันนี้เป็น อืม
รื่นเริงบันเทิงยำป่ะ
เออจำเก่งอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูเนาะว่ายังไงเริ่มจาก อันนี้ดีกว่า
อ่าเห็นอยากกินมานานแล้วปังคิกคัก
คิกคักคิกคักคิกคักเย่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 คิกคัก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 ยังไม่ทันกินเลยอ่ะ ลองดูลองดู
ไม่น่าเชื่อแค่เห็นก็ขำแล้ว
<laughs> บ้า โอเคลองนะ
ลองเลยครับ
อืม ก็คือขนมปังหน้าหมูอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีสมุนไพรมีใบกะเพราอ่ะ จริงๆเป็น อาหารที่มันแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอละ แล้วก็มันมันยังไม่เคยเกิดในประเทศไทยที่มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
อืม
ก็เลย ไม่น่ามีผลอะไรมากมายนี่แน่นอนของแท้
มา
อันนี้เป็น ที่ถ้าตามลำดับที่เขา
นี่ความเมาระดับระดับสี่
ระดับสี่ก็คือเป็นความเมาระดับสี่ เฮ้ยมีโอกาสต้องลอง
ขนมปังใช้ได้นะมา
อืม อืม ลองดู ใบเดียวพอ เอาวางมาในนี้
วับ เหมือนเหมือนลาบ
อืม
เหมือนลาบ
มันลาบ
อ่า
น้ำมันใช่ไหม
ใช่น้ำมัน
ขอบคุณนะคะ อืม
น่าโอเคเลยนี่อันนี้เราสั่งอะไรเพิ่มไป
เราสั่งน้ำเพิ่มมา
ชาเขียว ทั้งสองอันนี้ไม่มีสาร ที เอช ซี เอ นะครับก็คือทานได้นะครับ ก็ไม่มีอาการมึนอาการเมา
ก็มีส่วน
เขามีส่วนของกัญชาทั้งคู่
ทั้งหมด อันนี้อร่อย อันนี้แก้วที่สองแล้ว
ครับ
อ่า แต่อันนี้คือของชอบ
อันจริงๆก็คือถ้าใครปะใครมาปราจีนบุรีหรือว่าไปตรงจุดอื่นที่ ผ่านเจ้าผ่านโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ย ก็
มีอีกที่หนึ่ง
ขาขากลับกรุงเทพอ่ะ แวะซื้อพวกเนี้ยกินติดไว้รถได้
สดชื่น ก็ปิดสี่โมงนะคะบ่ายสี่โมงอืม
สดชื่น อ่า ใช่บ่ายสี่โมงเย็น
ทุกวัน
ก็แต่ครัวนี่สั่งได้ถึงบ่ายสาม
บ่ายสามบ่ายสามครึ่ง
แต่แต่ละเสาร์อาทิตย์เนี่ยบ่ายสองกว่าๆก็น่าจะของน่าจะเริ่มหมดละ
อืมใช่
ถ้า เขาบอกว่าถ้า ถ้าที่นี่ไม่ทันเนี่ยยังมีอีกที่หนึ่ง นั้นชื่ออะไรนะ เรือนนะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยเดี๋ยวขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวหาที่ก่อน ขึ้นให้ ช่วงนี้กำลังอะไรนะ
กำลังคิกคักคิกคักสมาธิเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว
สมาทุ่งสมาสมาทุ่งสมาธิกำลังจดจ่ออยู่ไอ้พวกนี้อยู่งั้น ขอ
ขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน
โอเคได้เลย ด้วยสู้มาสู้มาของแท้ของแท้
ครับ มาเป็นใบใบ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับมาตามหาเมนู มาชิมกันนะครับเมนูมาชิมกันที่โรงโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อืม อืม
เมนูนี้ก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับเพราะว่า พืชกัญชาเนี่ยก็เพิ่งจะได้ รับอนุญาตให้เป็น พืชที่ใช้ทางการแพทย์ได้
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็จะมีระบุนะคะว่าอะไรที่ใช้ได้โดยผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไปศึกษาดูก่อนนะจ๊ะ
ก็เรามาที่นี่เพราะเรามั่นใจว่าเขาต้องทำถูกกฎหมายแน่นอนครับ
ครับ
ก็เราสองคนชิมกันไปแล้วก็รสชาติก็ใช้ได้เลยครับก็เหมือน จริงๆแล้วก็เหมือนอาหารที่เราทานกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือพวกขนมปังหน้าหมู แล้วก็ ตัวอะไรนะ มันก็เหมือนรสชาติเหมือนลาบแต่ว่าก็มีส่วนผสมของใบกัญชา
เขาบอกลาบแต่เราอะคือยำ
เอาเลย
เนี่ยเรามาด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้
แต่ก็มาด้วยกันแล้วนะ
เออ
ก็แต่ว่าในที่กินเข้าไปผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอาการวิงเวียนหรืออะไรนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะคึกคืนกันตามที่ในเมนูเขาบอกหรือเปล่า
มันกำลังจะออกฤทธิ์กับ เราหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ทุกอย่างมันผ่านโรงพยาบาลมาแล้วอะค่ะเขาก็ต้องคิดวิเคราะห์มาแล้วว่ามันโอเคสำหรับผู้ที่จะมาบริโภคอะค่ะก็ถือว่าสบายใจได้ส่วนหนึ่งถือว่าเป็นการเปิดเมนูใหม่ๆที่
เปิดประสบการณ์ด้วย
เปิดประสบการณ์เปิดเมนูใหม่ที่เราไม่เคยกินมาจนถึง
โอ้นานนานหลายปีแล้วนะที่เขาห้ามมากิน
ถึง ไม่ใช่ใจเย็น
เอาเลยนึกว่า
คืออะไร คืออะไร
เหมือน
คืออะไร
กัญชาห้ามห้ามใช้ ห้ามกินห้ามใช้มานานแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่จริงๆกัญชาก็รักษาโรคได้
ใช่
เขาบอกมาก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมากมาย
ครับก็มาลองมาชิมกันได้ครับที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี
จ้ะ
นะครับก็
พนักงานน่ารักนะคะพนักงานน่ารักทุกท่านเลยแต่ว่าช่วงคิวช่วงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเยอะนิดนึงก็คนมาก็
อืม
ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ มันต้องรอคิวอะค่ะ เพราะว่าใครๆก็อยากมาลองอะนะเข้าใจอันนี้
อ่ะก็สุดท้ายนี้ครับ ฝาก รายการนะครับลัดเลาะ ไว้ใน อ้อมใจของทุกคน เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์
อ้อม อ้อมใจตลอดเลยอะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเค
นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเรามาจะได้เตือนท่านได้ว่าเรามีคลิปใหม่ๆแล้วนะครับ
อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยังไงฮะ
นะ ก็ใครชอบเราก็ ฝากกดติดตาม มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะคะ อยากให้เราไปไหน
เออผมอยากได้อยากได้คอมเมนต์อยากได้คอมเมนต์
อ่าอยากให้เราไปไหนทำอะไรใหม่ๆ คือคือเราก็อยากอยากลองไปทำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนะคะ หรืออยากแนะนำที่เที่ยว หรือเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อะไรให้ให้พวกเราไปลองดูให้แล้วเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูก็แจ้งกันไว้ได้นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าเลยดีกว่าครับ
ขอบคุณล่วงหน้า โอเคค่ะ
โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเราสองคนนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้เรา
ครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ